สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ก็วันที่ 21 เดือนตุลาครับ มื้อนี้ลมหนาวออกครับ คิดว่าลมหนาวสิมา 100% แล้วล่ะบาดนี้ เพราะว่าฟ้าแจ้งฟ้าเปิดแล้วครับ ตอนนี้ผมมาอยู่นาครับ มาสิมาตัดหญ้าคันแท ก็เลยสิถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งครับ เพราะว่าหลังจากฝนตกมาเป็นอาทิตย์ 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ แต่ว่ามื้อนี้คิดว่าฝนสิเบิดครับ ลมหนาวมาแล้ว เบิ่งบรรยากาศต้นข้าวติล่ะครับ ลมแฮงส่ำใดนั่น แต่ว่าน้ำก็ยังหลายอยู่ครับ น้ำยังหลายอยู่ ข้าวก็บ่ทันได้แก่ ปกตินี่ข้าวเดือนตุลานี่ข้าวดอสิเกี่ยวแล้วล่ะครับ แต่ว่าปีนี้อยากช้าจักหน่อย เพราะว่าน้ำมาช้า ฝนมาช้า ปกติเดือนตุลาสิเบิดนี่ ข้าวดอ ข้าว 15 เขาเจ้าสิเกี่ยวแล้วเบิด แต่ว่าปีนี้บ่ทันได้เกี่ยวครับ แต่ว่ามันก็แก่แล้วล่ะ แต่ว่าน้ำหลายครับ ข้าวใหญ่ก็บ่ทันได้พอเกี่ยว ตอนนี้ผมออกมานาครับ ออกมาตัดหญ้าคันแท เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเลาะเบิ่งคันแท เบิ่งข้าว เบิ่งบรรยากาศจักหน่อยครับ บักทั่วปีครับทั่วปีกำลังเป็นหน่วย ปกติบักทั่วปีนี่ ฮอดยามนี่มันแก่กว่านี้นะครับเดือนตุลาตามที่ผมสังเกตเบิ่ง ปีนี้ปลูกซ่าก็แก่ซ่าครับ เพราะว่าอยู่บ้านแม่ใหญ่เพิ่นสิปลูกไว้สู่ปี ยามเดือน6นี่เพิ่นสิปลูกครับเดือนบักทั่วปีนี่เดือน6เดือน7นี่ฝนตกไหมนี่ เพิ่นจะเอาในมันนี่มันมาเหน็บน้ำคางโพ่นคางหยังนี่ครับ แต่ว่าฮอดยามเกี่ยวข้าวหวานมันก็สิเป็นหน่วย บ่ได้กินง่ายนะครับบักทั่วปี เกือบปีพุ่นเด้อครับจังได้กิน เพราะว่า มันดนครับเพิ่นจะเอิ้นบักทั่วปี ปลูกถิ่มไว้บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังหรอกครับ ปลูกถิ่มไว้ ฮอดยามเกี่ยวข้าวก็เก็บมาตำครับ แต่ว่าตอนนี้ มื้อนี้บรรยากาศดีขนาดครับลมแห้ง ฟ้าแจ้งฟ้าใสดีขนาด ก็เลยออกมาหน้าครับออกมาตัดหญ้าให้แม่ใหญ่ก่อน ตัดน้ำกันแท้ เมืองฟ้าที่แหละครับ ปานกันกับอยู่ประเทศนอกพุ่นเด้ ลมแห้งขนาด
โอ้ยฮะ
แต่สมือมันบ่เบิดมันบ่ล่มเนาะ
พอดีก็เสียบเพชรไว้ดิ
นี่มันหลายตัวอยู่ข่อยเห็นมันตื่นข่อยแล้วมัน เข้าข้างในมั้งหั่น
ต้องซ้ำนี่ก็นี่ครับผมก็ลงครับว่า
แสดงว่าฝนสิหมดเนาะ
โอ้มันแล่นกลับพุ่นบ่
มาแล่นกลับนี่ตัวนึงนี่
เอา ถือว่าใครอยู่บัดได้เด็ด โอ้สะดุดเท่าไหร่
เห็นยังนี่
ว่ามันยังว่าสิมาตัดอันยาเขานอกกันอยู่พุ่นนะ
เออ
มันล่ามขึ้นมาคันแท้ละบาดนี้ ก็เลยแม่ตัดออกซะมันมาล้มอยู่คันแท้มันก็สิล่ามลงมา
ข่อยก็ว่าสิไปตัดหญ้าแล้วนี่มัน
แถวได้ คือเก่าแล้วว่าซั่น
ล่ามขึ้นมาคันแท้
เออยาเขานก โอ้ ตอนจะมาหลายคนนี่ที่แต่มันแล่นกลับบ่
เออมันแล่นกลับ
มาฮะ
เพิ่นบ่ขี่ขึ้นไปเบิ่งแถวหน้า พญาวาดแถวนั้นมันน้ำไหลเด้
มันเป็นน้ำที่มุ่นอยู่
เออ
เอ้าแม่นี่หรือโอ้ เปิดหน้าเห็นหลุมได้ได้หน่อยเนาะ
เฮ็ดหลุมเฮ็ด
หลุมไปมัน
หลุมปลาบึน น้ำคือไหลแต่บ่เป่งออกเนี่ย
เฮ้ย
น้ำคือไหลแต่
ข่อยว่ามันบ่แก่ละจังว่าข่อยว่าไว้สักก้อนเถาว่าท่าน
โอ้ยเกียร์ดอกคนปานนี่
มันน้ำโคกันได้บกลงกันบ่มีฝนแล้วมันตายอัน
ข้าวเหนียววะนี่
เขาอีเตียงเจ้าว่าเขาอีหยังเอามาว่านั่นหมองสุดท้ายมันก็ได้ขึ้นมันบ่เกิดแล้วไม่ใช่เอาอัน
เขาอีเตี้ยมันบ่เฒ่าพร้อมกันดอกมันเป็นจังได๋บุนี่
เห็นแต่จะทั่วเขาก็ได้
เดี๋ยวสิขึ้นไปหน้า ตัดหญ้าแม่ใหญ่บาก่อน โอ้ลมแห้งขนาดพี่น้องเอ้ย หมวกเปียวเลยหมวก น้ำหนทางกับว่าท่านแห้งครับ นี่เห็นปลาเบิดอีกแล้วครับปลาคอเบิน มันถือล่มแล้วมันเบินครับ ถ้าเสมอบ่เบินได้มือนี่มันถือล่มมันเบิน นี่ปลาคอหน่อยครับ ปีนี้ก็สิประมาณนี้แหละครับปลาคอ ฝนมาละปลาบ่ใหญ่ครับ เดี๋ยวผมจะจับไปปล่อย เพราะว่ามันน้อยโตครับ แต่ว่าถ้าเฮาบ่ได้ไปธุระ เฮามานั่งเฝ้าอยู่หม่องนี่ มันก็สิค่อยเบิ่นเต้นขึ้นมาเลยยามคนบ่อยู่ครับ ยามเงียบๆมันก็เต้นขึ้นมาเฮาก็ถ่ายจับเอา แต่ว่าตอนนี้ผมจะไปปล่อยน้ำครับ นี่ครับ มองนี่มันเป็นทางน้ำไหล ทางน้ำไหล เวลา ลมมานี่ปลามันก็สิมาซ้ออยู่นี่มันจะโดดข้ามเข้าไปหนอง มองในน้ำไหลเป็นกระแทกชี้กิ้วๆ คันมันถือหัวลมนี่ ปลามันก็สิกระโดดข้ามครับ ปลาเนี่ยมันสิหูจักได้ครับ ถ้าฝนมาหมดนี่มันสิบ่บืน แต่ว่าถ้าฝนหมดนี่มันสิบืนครับ เออ มันสิไปใส่รอบคือกันล่ะ ผู้ซอยพยาบาลครับเพิ่นสิไปใส่รอบ ผู้ซอยหนูครับ ใส่รอบน้ำข้างน้ำปลามันสิเบินเข้าหนอง